Tornado หนึ่งพันสองร้อย Bonneville สตรีทไบค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่โยชิมุระสร้างมาเขย่าวงการ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่โคตรเดือดของมอเตอร์ไซค์ระดับตำนานคันหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ มันคือรถที่เกิดมาเพื่อท้าทายทุกขีดจำกัด และเป็นรถที่สำนักแต่งระดับโลกอย่างโยชิมุระตั้งใจจะสร้างให้มาเป็นสตรีทไบค์ที่เร็วและสมบูรณ์แบบที่สุดในโลก รถคันนี้ชื่อว่า Yoshimura Tornado หนึ่งพันสองร้อย Bonneville ฟังชื่อก็รู้ว่ามันไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถึงปี หนึ่งเก้าแปดแปด โยชิมุระเขาเอา Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รุ่นฮิตมา base แต่ไม่ได้แต่งเล่นๆนะครับ เขาเอาความรู้และเทคโนโลยีทั้งหมดที่สั่งสมมาจากการแข่งขัน All Japan ที ที เอฟ หนึ่ง มาใส่ในรถคันนี้แบบเต็มๆเลยครับ เครื่องยนต์จากเดิม หนึ่งพันห้าสิบสอง ซีซี ถูกขยายเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ซีซี เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนแคมชาร์ฟ จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ สิ่งที่พีคคือตัวเลขแรงม้าครับ จากเดิม หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้า รถทดสอบคันนี้ถูกจูนจนพุ่งไปแตะที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า โอ้ ให้ลองนึกดูว่าเมื่อเกือบ สี่สิบ ปีก่อน รถบ้านๆที่วิ่งบนถนนได้ มันมีแรงม้าเยอะกว่ารถแข่ง เอฟ สาม ของโยชิมุระเองอีกนะครับ นี่มันคืออสุรกายแห่งความเร็วดีๆนี่เอง แรงม้าเยอะอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมครับ โยชิมุระรู้ดี เขาเลยอัปเกรดช่วงล่างแบบยกชุดเลยครับ ใส่โช้คอัพโชวาตัวเทพ ล้อแมกนีเซียม สิบเจ็ด นิ้วที่กว้างขึ้น ระบบเบรกที่มั่นใจได้ว่าจะเอาอยู่ครับ คนที่เคยได้ลองรถคันนี้ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเร็วแบบไม่เกรงใจใคร แม้ว่าคุณจะไม่ได้ลองความเร็วสูงสุด ที่เกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงๆได้บนถนน แต่ช่วงความเร็วสูงที่ใช้งานจริง มันให้ความมั่นใจมากๆ นั่นเป็นเพราะเชสซีและช่วงล่างที่เขาเซตมา มันสมบูรณ์แบบสุดๆ สามารถรับมือกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าได้แบบสบายๆเลยครับ แล้วรถสุดพิเศษคันนี้มีขายไหม บอกเลยว่าโคตรแรงเลยครับเพื่อนๆ โยชิมุระเขาตั้งใจจะทำขายเป็นรถคันสมบูรณ์ แต่ช่วงนั้นภารกิจในสนามแข่งเยอะจัด ทำให้รถ Tornado หนึ่งพันสองร้อย Bonneville ที่ประกอบเสร็จสมบูรณ์ ออกขายจริงมีแค่ไม่กี่คันเท่านั้นครับ บางแหล่งบอกสามคัน แถมราคาก็สูงมากๆในยุคนั้น ถ้าคิดเป็นเงินปัจจุบันก็หลายล้านบาทเลยครับเพื่อนๆ แต่ความหวังยังไม่หมดครับ โยชิมุระเข้าใจดี มีการขายอะไหล่ในชื่อ Bonneville Kit แยกเป็นชิ้นๆ ให้คนที่อยากอัปเกรด จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ของตัวเอง สามารถซื้อไปใส่ได้นี่แหละครับ คือตำนานที่ทำให้รถสตรีทไบค์ที่เร็วที่สุดในโลกคันนี้ ยังคงเป็นที่พูดถึง และตามล่านักสะสมมาจนถึงทุกวันนี้ นี่แหละครับ คือเรื่องราวของ Yoshimura Tornado 1200 Bonneville มอเตอร์ไซค์ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน และการแสวงหาความสมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง สมองผมไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆ คืนนี้ขอตัวลาไปนอนก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ